อ้าวไหนๆก็ไหนๆแล้วโผล่หน้าให้ดูหน่อย เอาเฉพาะหน้ากันแล้วกันเนาะ <laughs> มืดตึ๊บพี่น้อง <laughs> อ่าโอเคนะครับ ดินปลูก ไส้เดือนบุรักฟาร์มนะครับเอาสมๆแบบนี้แหละคนเกษตรเนาะมันจะอะไรกันนักหนาเนาะขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้คำแนะนำอาจารย์แต่งหน้าเนี่ยอาจารย์มุนโอ้ยผมมีเวลาเห็ดขับเห็ดปกก็ยังเห็ดบ่ได้อยู่นี่ เอาแบบสดๆไปเลยนี่คือของจริงนี่ดินปลูกนะครับออเดอร์ สิบห้าถุงวันนี้นะครับถุงละหนึ่งร้อยบาทเหมาะๆนะครับ ถุงละยี่สิบเอ็ดกิโลนะคุณปรีชาลิ้มอวดนะครับ อดีตท่านผู้จัดการบริหารทั่วไปของเดอะมอลล์วันนี้ท่านเจ้านายบอกว่าให้มาช่วยงานหน่อยท่านก็เลยอุดหนุนวันนั้นผมไปบ้านท่านโอ้ยปลูกต้นไม้เยอะแยะมากมาย อยู่ที่โฮม นะครับ อยู่ที่ <laughs> เอาอยู่ แลนด์แอนด์เฮาส์โธ่บาบอ นะครับ เออท่าน ให้ความอนุเคราะห์นะครับแล้วก็มูลไส้เดือนอีกร้อยกิโลวันนี้จะนำไปท่านพร้อมเอกสารงานวิจัย ของมหาวิทยาลัยเมโจ้เกี่ยวกับเรื่องมูลไส้เดือนนะครับ เมื่อวานนี้นะน้องจาก อบต.หนองบัวศาลานะครับอาจารย์ไปเป็นวิทยากรหน่อยวันที่สิบสี่อ่ารับแล้วนะรับปากแล้ว มูลไส้เดือนนะครับตั๊กแตนนี่ของผู้มีผู้ใดไปดอกมันหลายโพด เอาที่ขึ้นรถแล้วมีอะไรบ้างนะ มีเปลือกมะพร้าวสับแกลบนะครับ ขี้วัวนมนะแล้วก็อีกหลากหลายครับท่านใดที่สนใจรอเลยนะครับ ผมก็จะลงไว้ที่ตลาดเกษตรจากนั้นก็จะวิ่งไปส่ง ที่ นะครับ ที่หมู่บ้าน นู่นแหละ แลนด์แอนด์เฮาส์นะครับนู้นไปทางปักธงชัยก่อนจะถึงปั๊มบางจากนะครับขอบพระคุณท่าน ท่านปรีชาลิมัวนะครับช่วงที่ผมมารับราชการที่โคราชใหม่ๆ ช่วงนั้นกำลังสร้างเดอะมอลล์พอดีโอ้ยไปรู้จักกับท่าน สมัยพ่อศิรินาถเพียรช่างนะครับได้นำนักเรียนไปแสดงไอ้จามอนนี่ดังเลยครัวงุ่นนะ ตอนนั้นดังมากโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูลนะครับพาเด็กไปดูหนังที่ อะไรโรงหนังใหญ่ๆนะ จำชื่อไม่ได้แล้วไม่พูดเดี๋ยวหลงนะผิด นะ แล้วก็ท่านในความอนุเคราะห์นะครับดูหนังเด็กสองร้อย สามร้อยดูฟรีอาจารย์นะ นะหรือมีเสียค่านิดหน่อยอะไรเงี้ยครึ่งราคาบ้างอะไรบ้างบางครั้งถ้าไปบ่อยเนาะ นั่นคือน้ำใจนะครับของท่านปรีชาลิมอัว วันนี้ท่านกลับมาช่วยบริหารงาน เดอะมอลล์ของพวกเรานะครับเดอะมอลล์โคราชตัวนี้ว่ามีแข่งวอลเลย์บอลมีอะไรด้วยขอเชิญนะครับ เดอะมอลล์โคราชศูนย์การค้า มาตรฐานขึ้นก่อนเพื่อนเลยนะคนอื่นตามมานะ เดอะมอลล์นี่ผมว่าเป็นคู่โคราชนะนอกจาก คลังพลาซ่าซึ่งเป็นของของโคราชเรานะ เดอะมอลล์นี่ช่วงที่ผมมาย้ายมาอยู่นครราชสีมาปัญญาโอ้ยนานแล้ว สองห้าสี่สามสี่สี่นั่นละมั้ง มาเป็นรองผู้อำนวยการสมัยพอศรีนาถเปลี่ยนช่าง มีรองแสงจันทร์รองแก้วมีคุณครูหมวยตอนนี้ก็เกษียณไปหมดแล้วครับ หลายท่านเกษียณไปแล้วแต่ความทรงจำดีๆเรายังมีอยู่ครับ นครราชสีมาปัญญานุกูลมีเด็กหูหนวกเด็ก เอ่อบกพร่องทางการได้ยินปัญญาอ่อนออทิสติกทุกอย่างรับหมดตอนนี้ รับทุกอย่างเลยนะครับท่านผู้อำนวยการใจดีใจดี <laughs> อาจจะไม่หัวเราะอ้าวใจดีจริงคนหัวเราะก็คือคนใจดีไงเนาะ แล้วก็มีทีมงานเข้มแข็งมาก เข้าไปดูงานประชาสัมพันธ์นะครับของโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล ก็เป็นเพจโรงเรียนบ้างเป็นเว็บไซต์โรงเรียนบ้าง วันนี้แม้ว่าครูคมจะไปบรรจุที่ปราจีนบุรีก็ยังมีครูเคนครูหมีอีกครูหลายๆท่าน ที่ช่วยประคับประคองงานนครราชสีมาปัญญานุกูลนะครับ คิดอะไรไม่ออกบอกบุญรักษ์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าโทรถามได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องตัวเองบ่รู้เลย <laughs> สวัสดีครับบัวเตเลียนอยู่นี่บ่ท่านเขาได้นี่ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ